ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เบื้องหลังพระตะบองย่อยยับ โดนไข่อินทรีทองเร็วเหนือเสียง ดับซากเขมรชิงคืนภูมะเขือ โดนไทยถล่มกลับฐานเละหลายแห่ง จากที่มีการรายงานการโจมตีพระตะบองบริเวณแหล่งเก็บอาวุธของกัมพูชา ด้วยเครื่องบินรบของไทย ขณะที่การสู้รบชายแดนอีสานใต้ยังคงเดินหน้าอย่างรุนแรง เมื่อกัมพูชาค่ะมีการตอบโต้แถวภูมะเขือ รวมทั้งปราสาทตาควายและเนิน 350 แม้ไทยเข้ายึดคืนพื้นที่ได้แล้วสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกองทัพภาคที่ 2 ได้มีการออกมาเปิดเผยไว้ โดยศูนย์ปฏิบัติการสรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชา ประจำวันที่ 24 ธันวาคม 2568 สถานการณ์ที่สำคัญในแต่ละพื้นที่ดังนี้ พื้นที่สัตโสม โดนตรวน ชำแต่ฝ่ายกัมพูชาใช้เครื่องยิงลูกระเบิดปืนใหญ่โดรนพลีชีพ FPV และจรวด BM-21 โจมตีแนวการวางกำลังของฝ่ายเราเป็นระยะระยะ โดยกำลังพลปลอดภัย ปัจจุบันฝ่ายเราได้มีการตรึงกำลังในพื้นที่และเสริมความมั่นคงณที่หมาย พื้นที่ผาหมออีแดง ห้วยตามาเรีย ภูมะเขือ ทั้งสองฝ่ายมีการปะทะเป็นระยะระยะฝ่ายกัมพูชามีการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดปืนใหญ่ โดรนทิ้งระเบิด โดรนพลีชีพ และจรวด BM-21 ต่อแนวการวางกำลังของฝ่ายเรา โดยฝ่ายเราตอบโต้ด้วยเครื่องยิงลูกระเบิด โดรนทิ้งระเบิดและปืนใหญ่ ซึ่งสามารถทำลายที่มั่นของฝ่ายกัมพูชาได้หลายแห่ง พื้นที่คณาฝ่ายเราดำเนินการสถาปนาความมั่นคง ดัดแปลงที่มั่นให้แข็งแรง และตรึงกำลังในพื้นที่ พื้นที่ตาควายฝ่ายเราดำเนินการกวาดล้างด้านหลังเนิน 350 สถาปนาความมั่นคง ณที่หมาย ฝ่ายกัมพูชายังคงยิงจรวด BM-21 เข้ามาใส่ฝ่ายเรา บริเวณเนิน 350 และตาควาย พื้นที่ตาเมือนฝ่ายกัมพูชาทำการโจมตีฝ่ายเราด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดปืนใหญ่จรวด BM-21 ฝ่ายเราทำการยิงต่อคลังกระสุนและที่ตั้งอาวุธยิงสนับสนุนตลอดแนววางกำลังของฝ่ายกัมพูชาในวันนี้นายกรัฐมนตรีมีการเดินทางมาเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพนักรบกล้าเนิน 350 ทั้งสองนาย ได้แก่จ่าสิบเอกสำเริงคังประโคน ณ วัดห้วยปอ อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ และพลทหารพานุพัฒน์เสาสา ณ วัดกลาง อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคนได้ร่วมตั้งจิตอันเป็นกุศลส่งดวงวิญญาณผู้กล้าให้สู่สุคติในสัมปรายภพสถิตณสวงสวรรค์อันผ่องใสตลอดไป ขณะที่ใน Facebook Army Military Force ค่ะได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมกับข้อความเผยแพร่สถานการณ์แนวรบด้านตะวันออกที่ดุเดือดรุนแรงด้วยว่า คลังอาวุธของกัมพูชาซึ่งตั้งอยู่บริเวณหลังภูเขาพนมชอมเปาอำเภอบานันจังหวัดพระตะบองได้รับความเสียหายจากการโจมตีทางอากาศโดยเครื่องบินขับไล่ F-16 และเครื่องบินขับไล่ฝึกขั้นสูง T-50 ของกองทัพอากาศไทยเมื่อช่วง 10:30 น.ของวันนี้อย่างไรก็ตามทีมข่าว The Critics ได้มีการตรวจสอบเครื่องบินขับไล่ T-50TH เป็นเครื่องบินฝึกความเร็วเหนือเสียงที่ใช้โจมตีทางอากาศจากบริษัท KAI จากเกาหลีใต้ของกองทัพอากาศไทย สเปคทั่วไปเครื่องบิน T-50 เป็นชื่อประจำการในกองทัพอากาศไทยมาจาก KAI T-50 Golden Eagle โดยบทบาทหลักค่ะเป็นเครื่องบินฝึกนักบินขับไล่ขั้นต้นส่วนบทบาทสำรองเป็นเครื่องบินโจมตีทางอากาศเครื่องบินค้นหาและช่วยเหลือในพื้นที่การรบผู้ผลิต Korea Aerospace Industry และ Lockheed Martin ใช้นักบิน2นายกองทัพอากาศไทยได้รับรายงานว่ามีการปรับปรุงขีดความสามารถบางส่วนให้เทียบเท่ากับเครื่องบินขับไล่โจมตีเบา FA-50 ซึ่งเป็นรุ่นอัปเกรดบทบาทจาก T-50 โดยติดตั้งปืนกลอากาศ 20 มิลลิเมตรรองรับการเตือนล็อกเป้าจากเรดาร์รองรับการยิงอาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศ AIM-9 Sidewinder และ AGM-65 Maverick รองรับการทิ้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์เช่น GBU-12 รองรับระบบอาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศ IRIS-T
ทุกคนพร้อมรับมือสงครามใหญ่ที่ใกล้ขยายเป็นสงครามโลกบ้างหรือยัง ทั้งที่ยูเครน ทวีปยุโรป ตะวันออกกลาง อเมริกาใต้ แปซิฟิก มหาอำนาจแข่งกันทดลองนิวเคลียร์อย่างหนัก เกจิดังอย่างหลวงปู่ชอบฐานสะโม เคยเตือนมาแล้ว ยิ่งใกล้บ้านเรา ไทย กัมพูชา คือจุดเปราะบางของโลกไม่แพ้ที่อื่น
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @shopsi.store หรือโทร 0942369493
สู้ได้ ปลอดภัย รู้ทัน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องวิตก